วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 วันนี้ก็เป็นวันที่สอง ของการที่ได้มา <coughs> ศึกษาเล่าเรียนที่ มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล <coughs> ขณะนี้ ก็ได้ มาอยู่ที่ มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล อำเภอ เมือง จังหวัด นครราชสีมา <coughs> วันนี้ก็ได้มา ศึกษาเล่าเรียน ที่มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ใน คณะ ศึกษาศาสตร์ สาขาวิชา บริหารการศึกษา ก็ <coughs> ต้องเดินทางมาจากนครศรีธรรมราช เพื่อจะได้มาศึกษา <coughs> เล่าเรียนที่มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล ก็คงจะเรียนเฉพาะ วันเสาร์อาทิตย์ เรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เมื่อวานก็ได้เริ่มเรียนเป็นวันแรก และก็ได้ฟัง คำบรรยายจากท่านศาสตราจารย์ดร. ธีระวิระ ศรีสะอ้าน วิจิตร ดร.วิจิตรศรีสะอ้าน ได้บรรยายเรื่อง ของสถาบันอุดมศึกษา <coughs> เมื่อวานก็ได้ สำเร็จลุล่วงไปและวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่จะได้มาศึกษาเล่าเรียนณ มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล เป็นวันที่สอง ก็คงจะได้ ศึกษาเล่าเรียนณสถานที่อย่างนี้ จนจบการศึกษาของปริญญาเอก <coughs> ถึงแม้ว่าจะ ยากลำบากต่อการเดินทาง แต่ก็คงจะต้องอาศัย ความเพียรความพยายามเพราะว่า รุ่นพี่ของเราก็จบหลายรูปหลายท่าน ก็คงจะได้ศึกษาเป็นลำดับต่อไป <coughs> อันนี้ก็ <coughs> ที่มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล <coughs> ก็ได้ เป็นสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน หนังสือสำคัญฉบับนี้ก็แสดงว่ามหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล <coughs> ได้รับ การรับรองมาตรฐานการศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาขององค์การมหาชน อันนี้ก็เป็น <coughs> มูลนิธิวงษ์ชวลิตกุล นครราชสีมา และก็มีสมาคมศิษย์เก่า ของมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล ซึ่งถ้าเรามองไปด้านใน <coughs> ถ้าเรามองไปด้านในก็ จะมีอาคารใหญ่ คืออาคารของ <coughs> มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลอันนี้ก็เป็นภายในบริเวณของมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลอันนี้ก็เป็นสระน้ำภายในบริเวณมหาลัย อันนี้ก็เป็นภายในบริเวณมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล อันนี้ก็เป็นป้าย มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลซึ่ง มหาวิทยาลัยแห่งนี้ <coughs> ก็ยินดีต้อนรับกับ คณะนักศึกษาของมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล ซึ่ง มี การ สอน ภาษา อังกฤษ เรียกว่าสาขาธุรกิจ ระหว่างประเทศด้วยก็ ท่านสามารถจะโทรมาติดต่อที่ <coughs> เบอร์โทรศัพท์ 044-203-778 ถึง 84 แล้วก็ 086-485-805 ถึง 8 แล้วก็ <coughs> 089-949-881 หรือ www.vu.ac.th ก็สามารถติดต่อได้ <coughs> มหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็อยู่ติดถนน <coughs> ใหญ่ของ นครราชสีมานี่ก็มี ตู้ ATM เรียบร้อยแล้วก็มี สถานที่ บริเวณ กว้างใหญ่ไพศาล <coughs> อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าของ มหาวิทยาลัยเป็นประตูทางเข้าของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็ เปิดปิดวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ 6 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่ง เสาร์อาทิตย์ก็ 6 โมงถึง 5 โมงนี่ก็เป็น ภายในบริเวณ ของมหาวิทยาลัยมหาวงษ์ชวลิตกุล อันนี้ก็เป็น ซุ้มประตูของยามเป็นซุ้มประตูของยาม นี่ก็เป็นประตูตอนนี้ก็ปิดฝั่งนู้น <coughs> อันนี้ก็เป็นบริเวณ ทางเข้า <coughs> เป็นบริเวณทางเข้า ของมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล ซึ่ง ถนนทางเข้าก็มี เกาะกลางมีต้นไม้ปลูกดอกเข็มสวยสดงดงาม <coughs> ด้านหน้าที่เรามองเห็นนี้ก็เป็น ศูนย์วัฒนธรรม ศูนย์วัฒนธรรมของ มหาวิทยาลัย วงษ์ชวลิตกุล <coughs> ซึ่งมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลตอนนี้ก็ รับนักศึกษาตั้งแต่ ปริญญาตรีปริญญาโท และปริญญาเอก <coughs> อันนี้ใน มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลภายในก็ มี พระพุทธรูปนะ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ประตูทางเข้าของมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลนะเพื่อ ท่านใดที่ เดินทางมา สักการะบูชาระหว่างทางเข้าและก็ตอนขาออกในมหาวิทยาลัย วงษ์ชวลิตกุลแห่งนี้ นี่ก็เป็น ภายใน เป็นภายใน มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล <coughs> ซึ่งถ้าเราได้ ศึกษาหรือว่าได้ทราบ ข่าวจาก คณะครูบาอาจารย์ หรือคณะ นักเรียนนักศึกษาก็จะทราบว่ามหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลแห่งนี้ เป็นมหาวิทยาลัย เอกชนแห่งแรก ของภาคอีสานนะที่ ได้สร้างขึ้นรับนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก และขณะนี้ก็ได้จบการศึกษา เป็นจำนวนมากด้วยกัน เหตุนั้นผู้บรรยายจึงได้ ลงทุนลงแรงลงใจและก็มาศึกษา มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลแห่งนี้เพื่อจะได้ <coughs> มีความรู้มีความสามารถมีความเข้าใจ ที่จะได้นำไปพัฒนา ศึกษาและบริหาร การศึกษาเป็นลำดับต่อไป <coughs> อันนี้ก็ รถ บริการ ขนส่งที่มารับส่งนักศึกษา จาก <coughs> ต่างๆเพื่อจะได้มา ศึกษาเล่าเรียนณสถานที่อย่างนี้ อันนี้ก็เป็น ธงชาตินะ <coughs> เป็นธงชาติผืนใหญ่ มหึมา ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่หน้า มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล อันนี้ก็เป็นภายใน อาคาร <coughs> เป็นภายในอาคารของ มหาวิทยาลัย ที่ ใน อาคารนี้ชื่อว่าอาคารมุขปราณีนะซึ่ง สำนักอธิการบดีหรือว่าประชาสัมพันธ์หรือว่าอาคารเรียนก็อยู่ด้านใน ห้องประชุมอะไรต่างๆก็อยู่ด้านใน ณสถานที่แห่งนี้ <coughs> อันนี้ก็ เป็นป้าย แสดง <coughs> เป็นป้ายแสดงความยินดี กับทีมหุ่นยนต์ วีบอร์ดคลับ สาขา แมคคาทรอนิก คณะ วิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล <coughs> ที่ได้ คว้ารางวัลรองชนะเลิศ อันดับ2ในการ แข่งขันหุ่นยนต์ ABU ชิงชนะเลิศแห่ง ประเทศไทย ปี 2557 จัดโดย <coughs> สถานีโทรทัศน์ โมเดิร์นไนท์ทีวีบริษัทอสมทจำกัดมหาชน รางวัลชนะเลิศอันดับที่2ก็ หน่วย10ร้อยพันหมื่นประมาณ 30,000 บาท ประมาณ 30,000 บาท <coughs> แล้วก็มหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล ก็รับสมัครนักศึกษาใหม่ทั้ง ปริญญาตรี ปริญญาโทและ ปริญญาเอกประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลและก็ปบัณฑิต ก็สามารถรับ ที่ห้องรับสมัครชั้น1ห้อง1110ของ มหาวิทยาลัยทางตรงไปด้านหน้า เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็ได้มา ศึกษาเล่าเรียนณมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุลที่นครราชสีมาหรือนคร โคราชเป็นลำดับต่อไปก็ขออนุโมทนากับครูบาอาจารย์และนักศึกษาด้วย